บางวันฉันก็ไหลไปเหมือนน้ำ บางวันฉันก็ลุกไหม้เหมือนไฟสุม บางวันฉันอยากที่จะผลักดันตัวเองไป บางวันฉันไม่อยากทำอะไรเลย และฉันแค่อยากจะเป็นคนที่ดีที่สุด แม้ว่าบางครั้งเราอาจเห็นไม่ตรงกัน เพื่อที่ฉันจะได้เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฉันกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลง ฉันกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าฉันจะผ่านการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเปลี่ยนไป บางครั้งฉันก็หลับได้อย่างง่ายดาย บางครั้งฉันไม่สามารถหลับตาได้ บางครั้งฉันก็ยิ้มเหมือนกับว่าทุกอย่างมันดีไปหมด แม้ว่าจะมีความเจ็บปวดอยู่ข้างในนี้ก็ตาม ฉันแค่อยากจะเป็นคนที่ดีที่สุด แม้ว่าบางครั้งฉันจะพยายามมากเกินไปก็ตาม เพื่อที่ฉันจะได้เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฉันจะผ่านการเปลี่ยนแปลง ฉันกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าฉันจะผ่านการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเปลี่ยนไป ใช่ฉันกำลังจะเปลี่ยนแปลง ฉันกำลังจะเปลี่ยนแปลง แม้ว่าฉันจะผ่านการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเปลี่ยนไป ฉันกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลง ไม่ ฉันไม่ได้เปลี่ยนไป ใช่ คนเปลี่ยน สถานการณ์ก็เปลี่ยนไป แต่พระเจ้ายังคงเหมือนเดิมเสมอ